ไปวางบนสะดือ เจอไหมสะดือเจ้าของอ่ะ อ้าว นั่งชันเข่านะขยับเข้าไปใกล้ๆ ชิดๆเลย พร้อมที่จะยืนนะ
กำผ้าแน่นๆ
กำผ้าให้ดี
อย่าหลุดเด้อทางหัวหรือทางดัก
เสียวเสียวแทนเจ้าดิ พร้อมแล้ว นะครับจังหวะที่หนึ่ง ให้เอามาวางไว้ที่หัวเข่า ขยับเข้าไปใกล้ๆจังหวะที่หนึ่งให้เอาตัวผู้ประสบภัยมาวางบนหัวเข่า หนึ่ง สองยก เออ หัวเข่าหัวเข่าต่อไปยืน ต้องเตรียมตัวช่วย พร้อมแล้ว คว่ำมือครับดูนะ นักเรียนครับการที่จะไปช่วยเห็นไหมเราไปจับตรงนี้มีประโยชน์ไหม นี่ ขยับเข้าไปอีกสิ ชิดๆกันสิขาเขาสั้นๆเนี่ยเข้าไปอีกแม่ขยับเข้าไปโอเค งวมมือลงที่ละ ชิดชิดม้วนเข้าไปอีก ชิดเลยอืมเอาค้างหัวเข่าไว้ พร้อมไหมพร้อม พร้อมแล้วลุก โอเคทีนี้ปล่อยแขนลงให้สุดไม่ใช่ปล่อยมือนะปล่อยเหยียดแขนลงให้สุดโอเคอย่างนี้สบายกว่าไหม แล้วถ้าเกิดยกไปอย่างเงี้ยจ้องไปให้หนักเอา ก็เหยียดให้สุดแขนหันหน้ามาทางผม ที่หมายรุ่นพี่กับปปลหน้าเดิน ไป
เก้าชิด
ไปเลยก้าวก้าวก้าวตามปกติไป มันเดินได้ท่านี้มันเดินได้ ถามว่าผ้าห่มกับคนน้ำหนักขนาดขนาดนี้ใช้ได้ไหม อ่า